ตัดแต่งน้อยหน่าแล้วและอยากมีลูกกินต่อ ต้องใส่ปุ๋ยอะไรและดูแลอย่างไรวันนี้เราจะพามาติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองจะพามาดูในเรื่องของการที่ผมลงเรื่องของการตัดแต่งกิ่งไปนะครับว่า เมื่อเราตัดแต่งกิ่งหลังจากที่เราเด็ดผลหมดแล้วนะครับแล้วเราอยากจะมีผลรุ่นต่อไปเนี่ยสมาชิกก็ถามมาว่าขอให้ทำวิดีโอที่เป็นเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยและบำรุงเพื่อให้ดอกเนี่ยเขาออกมาแล้วก็ติดผลหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยมาลงลึกว่า เมื่อเราตัดแต่งน้อยหน่าไปแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการ ใส่ปุ๋ยอย่างไรนะครับและการให้น้ำอย่างไรแล้วก็ฮอร์โมนที่จะให้เนี่ยต้องให้อย่างไรนะครับก็เริ่มจากที่เราได้มีการกลิบยอดนะครับตามที่ผมพาทำก็ตอนนี้เองนะครับน้อยหน่าหลังจากที่เรากลิบยอดไปนะครับ ก็เริ่มมียอดอ่อนออกมาแล้วนะครับยอดอ่อนเนี่ยที่ตัวนี้เองเนี่ยก็จะมาพร้อมกับดอกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงที่มันมีดอกมาให้ดู อ่าอันนี้จะเห็นชัดกว่าเห็นไหมครับนี่ครับอันนี้คือกิ่งที่เราตัดลูกออกไปแล้วครับตัดลูกออกไปแล้วเนี่ยเราก็ตัดแล้วก็ให้เขาแตกออกมาใหม่นะครับอันนี้จะเป็นน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองครับ พอเราตัดออกไปแล้วนะครับกิ่งไหนที่ไม่ได้ตัดเนี่ยเขาก็จะมีลูกออกมา หลังจากที่เราไปกระตุ้นใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยก็จะมีมีลูกที่เริ่มติดเป็นรุ่นใหม่อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ของหน้าฝนอันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สองนะครับ คราวนี้ การลงลึกเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับจริงๆตัวนี้เอง การให้ปุ๋ยของน้อยหน่าเนี่ยเมื่อเขาเลี้ยงลูกของเขาหมดแล้วนะครับคือเขาจะต้อง ใช้ธาตุอาหารที่เป็นตัวหลัง ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อเลี้ยงลูกให้ลูกเนี่ยเจริญเติบโตลูกใหญ่นะครับแล้วเราก็เด็ดมาทานเนี่ย ก็จะเป็น P กับ K เนี่ยจะถูกนำไปใช้ค่อนข้างสูงแต่หลังจากที่เราตัดแต่งต้นเขาแล้วแล้วเราอยากให้เขา ฟื้นขึ้นมาหลังจากที่มีลูกนะครับมันก็เหมือนคนนะครับที่ต้องอยู่ไฟแล้วก็ทำให้ สภาพร่างกายฟื้นต้นไม้ก็เหมือนกันเราก็ต้องให้ไนโตรเจนเพิ่มเขาหน่อยนะครับตอนที่ เขาได้มีการนะครับ ทำผลให้เรารับประทานแล้วก็คือหมดไปแล้วหนึ่งรุ่น เราก็จะบำรุงทางดินนะครับเพื่อให้ใบเขาเนี่ยกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งก็คือ เราจะไม่ได้ให้แค่ปุ๋ยสูตรอย่างเดียวก็คือเราจะให้เป็นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับหรือ มูลวัวนมพวกนี้นะครับ ที่ให้ธาตุไนโตรเจนและให้ธาตุ K ก็คือโพแทสเซียมนะครับ ลงไปในดินนะครับแล้วเราก็ทำการรดน้ำหลังจากที่เราได้ทำการเก็บยอดเข้าไปเนี่ยเราให้ในวันนั้นเลยเช่นวันนี้เรามาทำการตัดแต่งนะครับเราก็ทำการเอาปุ๋ยมาให้นะครับ เพราะว่าเราอ่ะจะทำการให้เขามีลูกให้เราอีกรุ่นหนึ่งเราก็ต้องให้บำรุงทางดินแต่เราจะไม่ให้ปุ๋ยตัวหน้าสูงเช่นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดไม่งั้นใบมันจะฟูมขึ้นมาแล้วก็มันก็จะแตกยอดมาใหม่จะเป็นแตกยอดเขียวๆนะครับมันจะไม่มีดอกมาด้วยแต่ว่าที่ผมจะให้เนี่ยสูตรที่เราให้น้อยหน่าอยู่ทุกปีนะครับแล้วก็เอาทำมาเป็นวิดีโอที่มาบอกวันนี้ก็คือ เราจะให้เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่มีไนโตรเจนแล้วก็มีในเรื่องของการ จุลินทรีย์ที่มันจะลงไปปลดปล่อยธาตุอาหารที่มันหลงเหลืออยู่ในดินเนี่ยส่งไปให้ต้นไม้อีกรอบแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยใหม่ไปนะครับซึ่งปุ๋ยใหม่เป็นปุ๋ยสูตรที่เราใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็ได้ เราก็ให้ ต้นไม้ของเราเนี่ยคือพอเราตัดแต่งเสร็จนะครับก็เอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็ใส่เป็นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ที่เป็นปุ๋ยเก่านะครับแล้วก็ปุ๋ยสูตรของเราใส่ไปพร้อมกันแล้วก็รดน้ำ ซึ่งการรดน้ำของเราเนี่ยช่วงแรกๆในสัปดาห์แรกเนี่ยเราก็รดน้ำนะครับอาจจะให้เป็น วันเว้นวันแต่ถ้าเกิดดินใครนะครับเป็นดินที่แห้งเร็วนะครับเป็นดินทรายปนแดงๆนะครับ รดไปปุ๊บน้ำหายเนี่ยก็อาจจะให้ทุกวันแต่ถ้าเกิด บ้านใครที่เป็นดินดำนะครับดินที่สมบูรณ์หน่อยนะครับก็ให้ น้ำวันเว้นวันไปนะครับเพื่อ ละลายปุ๋ยที่เราให้บนดินเนี่ย ลงไปให้หมดนะครับโดยการคำนวณปุ๋ยเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของขนาดต้นด้วยอย่างต้นใหญ่ๆของผมนะครับประมาณสามปีตัวนี้เองเนี่ยผมจะให้รอบวงต้นนะครับ ที่เป็นปุ๋ยสูตรอยู่ประมาณสามขีดนะครับก็คือสามร้อยกรัม และเราจะให้ปุ๋ยเนี่ยอยู่ที่ สามสิบวันนะครับหรือทุกหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะให้หนึ่งครั้ง เมื่อเราให้ครั้งแรกไปนะครับเขาจะแตก ยอดออกมาในช่วงของสิบห้าวัน แล้วก็จะตามมาด้วยดอกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อทุกท่านเห็นดอกนะครับเป็นดอกรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดใครทำตามสูตรผมก็คือพอเห็นดอกรุ่นนี้มานะครับ ให้ ฮอร์โมนนะครับหรือธาตุรองทางใบ นะครับก็คือเป็นแคลเซียมโบรอน ซึ่งแคลเซียมโบรอนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแคลเซียมโบรอนที่เป็นแคลเซียมโบรอนแยกนะครับ กับแคลเซียมโบรอนที่เขาผสมมา ในขวดเดียวกันนะครับแล้วก็ฉีดพ่นทุกสิบห้าวันนะครับโดยเมื่อดอกตุ่มๆแบบนี้ให้เริ่มให้ได้เลยจริงๆให้ตั้งแต่รุ่นนี้เลยนะครับให้ตั้งแต่รุ่นนี้ แล้วก็จนมาถึงรุ่นนี้ ถ้าเกิดดอกยังไม่บานเนี่ยเราก็จะให้ได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะสร้างความสมบูรณ์ในเรื่องของ รังไข่เกสรทำให้ น้อยหน่าเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็จะติดลูกนะครับ เมื่อเขาดอกบานนะครับ ดอกบานแบบนี้ให้หยุดนะครับถ้าเป็นรุ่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 นนี้นะครับอ่า นี่นี่รุ่นรุ่นที่จะเริ่มบานแบบนี้ให้หยุดฉีดเลยถ้าเกิดเราดู นะครับเนี่ยกลีบมันจะเริ่มบานอย่างตัวนี้เองเนี่ยจะบานคืนนี้แหละ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เองเนี่ยจะบานในช่วงช่วงกลางคืนนะครับช่วงเย็นๆเนี่ย ตัวนี้ให้หยุดก่อน แต่ถ้าเกิดบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วไอ้รุ่นพวกนี้อ่ะที่เราให้มาไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าธาตุอาหารที่เราให้มาก่อนหน้านั้นอ่ะมันยังอยู่อยู่นะครับแล้วก็รอพวกนี้มันบานเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราค่อยกลับมาให้ใหม่ ซึ่งในลูปสิบห้าวันเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะ ให้ธาตุอาหารของน้อยหน่าไปได้แล้วน้อยหน่าของเราเนี่ยก็จะมี ลูกที่เป็นรุ่นใหม่ออกมานะครับแล้วก็จะเป็นลูกที่สมบูรณ์เพราะว่าเราอ่ะให้ธาตุอาหารรองเขาเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของอดอกนี่นี่นี่ครับตรงนี้มีดอกบาน <coughs> ขออภัยครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ให้หยุดฉีดนะครับห้ามห้ามเลยอพอตูม ดอกแตกนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ให้ให้หยุดฉีดไปก่อนนะครับ จนกว่าเขาจะติดผลนะครับพอเขาติดผลแล้วเนี่ย เราค่อยกลับมาให้แคลเซียมโบรอนเขาใหม่ได้นะครับก็คือให้ทุกสิบห้าวันจนลูกเขาโตเท่าลูกมะนาวเนี่ยเราก็ เลิกเลิก ให้นะครับเพราะว่ามันจะไปช่วยแคลเซียมเองเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของผลจะไม่ให้ผลบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็ตอนโตเองเนี่ยผลก็จะไม่แตกด้วยซึ่งโบรอนเองตอนที่เราให้เนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของความสมบูรณ์ของรังไข่นะครับทำให้การติดเกสรเนี่ยสมบูรณ์อันนี้สรุปท้ายวิดีโอนะครับ แล้วก็สรุปเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับก็คือให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับบวกปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับหรือแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ดูขนาดต้นแล้วคำนวณเป็นน้ำหนักปุ๋ยมานะครับอย่างเช่นสามปีของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ ทรงพุ่มใหญ่แบบนี้ผมจะให้อยู่ประมาณสามร้อยกรัมหรือสามขีดนะครับก็ให้รอบวงต้นนะครับแล้วก็ลดน้ำตามซึ่งสองอย่างที่เราให้ไปก็คือมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ให้แล้วก็ปุ๋ยสูตร อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ให้ แล้วก็ลดน้ำตามครับซึ่งการลดน้ำเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของ ดินแต่ละพื้นที่ด้วยถ้าเป็นดินที่ ชุ่มน้ำก็ให้แค่วันเว้นวันนะครับแต่ดินที่แห้งเร็วก็ให้ทุกวัน ช่วงสัปดาห์แรกเท่านั้นนะครับพอเริ่มเห็นดอกมาเนี่ยให้หยุดไปก่อนนะครับแล้วก็ พอเริ่มมีผลติดนะครับ เราค่อยกลับมาให้น้ำเขาอีกรอบผลเนี่ยขนาดไหนถึงกลับมาให้น้ำนะครับก็คือ เอ่อ สัก ผลเท่าลูกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อน เอาลูกขนาดไหนดีที่เราจะกลับมาประมาณลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วกันครับ ลูกประมาณสักหนึ่งเซนเนี่ยเราก็ค่อยกลับมาให้น้ำเพราะว่าช่วงที่เรา ให้ปุ๋ยให้น้ำเข้าไปช่วงแรกเนี่ยมันจะมีดอกที่เป็นหลายรุ่นออกมานะครับเราต้องรอ ที่มันออกมาเนี่ยติดจนครบนะครับแล้วเราก็มาให้ กลับมาให้น้ำอีกทีหนึ่งนะครับโดยสภาพถ้าต้นใครนะครับดูสภาพแล้วมันแห้งเร็วนะครับก็สามารถให้น้ำได้นะ ไม่ใช่ว่าตัดขาดไปเลยแต่ถ้าเกิด ใครที่เป็นดินชุ่มอยู่แล้วนะครับก็ให้น้ำดูว่า ถ้าผลเนี่ยมันติดแล้วนะครับเราก็กลับมาให้น้ำแต่ถ้าเกิดเราให้น้ำเขามากจนเกินไปเนี่ยบางทีดอกมันจะสลัดทิ้งแล้วมันก็จะแตกแต่ใบอ่อนออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นผลพิสูจน์ที่ผมพาทำนะครับแล้วก็สรุปเรื่องของการใส่ปุ๋ยหลังการตัดแต่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราอย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ